โปรตีนแอมเวย์ที่หลายคนบอกดีสารพัดแต่หลายคนก็คัดค้านดีจริงหรืออิงมโนเดี๋ยววันนี้รีวิวให้ฟังค่ะ ถ้าโทรมาอีกทีแล้วไม่รับกูจะแจ้งตำรวจจับโทษฐานที่ทำเสียงรบกวนชุมชนแล้วนะ
ก็ตั้งแต่หนูโพสต์พ่อก็ป่วยแถมโดนหวยรับประทาน มันทั้ง inbox ทั้งโทรมาเลย
ว่า
<coughs> พอดีว่าเรากินอาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งเราก็เลยอยากแนะนำ แถมมีสัมมนาดีๆ พอจะมีเวลาฟังไหม
หรอ
เป็นเจ้าของธุรกิจแถมได้เที่ยวรอบโลก เนี่ยหนูฟังแล้วเหงื่อโชกเลย พี่ว่ามันขายอะไร
ขายตรงไง สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ยาหม่องก็จะมารีวิวโปรตีนที่หม่องว่าหลายคนรู้จัก บางคนอาจจะเคยกินแล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงที่แบบกำลังตัดสินใจซื้ออะไรเงี้ย โปรตีนที่ว่านะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ นิวทริไลท์ All Plant Protein นะคะ ก็เป็นโปรตีนของ แอมเวย์ เนาะ ตอนนี้เขามีหลายรสนะ แต่ว่าสูตรเนี้ยค่ะจะเป็นแบบ All Plant ก็คือแบบไม่มีรสชาติเป็นโปรตีนเพียวๆนะคะ แอมเวย์ เขาเป็นแบรนด์ขายตรงใช่ไหมก็สินค้าเขาก็จะเป็นแบบเหมือนผลิตจากอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ บอกไว้ก่อนมองไม่ได้ขายนะ ดูรีวิวนี้แล้วอย่ามาซื้อกับมองนะ แต่มองกินนะคะมองกินมาหลายปีแล้ว กินบ้างหยุดบ้างแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละช่วง วันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะคะ ในฐานะของผู้ที่ใช้จริงแล้วกันเนาะมองว่า perception ในปัจจุบันของผู้คนเกี่ยวกับโปรตีนเนี่ยค่ะมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆ ก็คือถ้าพูดถึงโปรตีนเราจะนึกถึงอะไรเรื่องแรกเลยก็คือนึกถึงเวย์โปรตีนใช่ไหมควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายเล่นกล้ามอะไรพวกนั้นนะคะ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสุขภาพนะป่วยไม่สบายเป็นมะเร็งอยากจะทานอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วโปรตีนมันช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยแต่มองว่าคนไม่ค่อยจะนึกถึงโปรตีนเป็นอันดับแรกหรอกหน้าที่หลักๆของโปรตีนก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออันเนี้ยทุกคนรู้เพราะว่าทุกคนเคยผ่านสปช.มาแล้วนะคะอันนี้เรารู้กันคือโปรตีนเนี่ยเป็นองค์ประกอบของทุกเซลล์ตั้งแต่ปลายผมยันปลายเล็บเลยแหล่งที่มาของโปรตีนเนี่ยมีอยู่หลักๆ2แหล่งด้วยกัน1ก็คือโปรตีนจากพืชนะคะแล้ว2ก็จะเป็นโปรตีนจากสัตว์โปรตีนจากสัตว์เนี่ยข้อดีก็คือเขาให้กรดอะมิโนจำเป็นที่ค่อนข้างครบคือกินโปรตีนเข้าไปมันจะย่อยได้กรดอะมิโนกรดอะมิโนพื้นฐานที่ร่างกายของเราต้องการเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ20ชนิดนะคะแล้วก็ใน20ชนิดนี้จะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นหรือที่เรียกว่า essential amino acid เนี่ยอยู่ทั้งหมด9ชนิดนะเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ดังนั้นข้อดีของโปรตีนจากสัตว์ก็คือให้กรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยค่อนข้างครบแต่ว่าข้อเสียก็คือย่อยยากนะคะแล้วก็มีไขมันปนส่วนโปรตีนจากพืชเขาก็มีข้อดีก็คือเขามีสารไฟโตนิวเทรียนซึ่งก็คือสารจากพืชที่มาช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระอะไรพวกนี้ค่ะอย่างเช่นแคโรทีนอยด์ฟลาโวนอยด์แบบนี้ค่ะเป็นต้นข้อดีอีกอย่างก็คือย่อยง่ายส่วนข้อเสียของโปรตีนจากพืชก็คือกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยมักจะไม่ค่อยครบเนี่ยมันจะไม่เหมือนโปรตีนจากสัตว์หม่องเป็นโปรตีน lover นะคะคุณหม่องเคยพูดแล้วในคลิปโยเกิร์ตนะหม่องกินโปรตีนมาหลายปีแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้หน้าหม่องทั้งเป็นผื่นทั้ง photosens นะคือแดงหม่องว่าโปรตีนมันช่วยให้หม่องดีขึ้นนะคะแล้วก็จริงๆเขาก็บำรุงตั้งแต่ผิวผมยันเล็บเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะหม่องจะมาเคาะทีละประเด็นนะเกี่ยวกับโปรตีนแอมเวย์ที่หลายคนอยากรู้เห็นในเน็ตที่เถียงกันเยอะเลยคนขายก็ว่าดีคน anti ก็มีเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของงานวิจัยนะคะหม่องพยายามรวบรวมข้อมูลมาเดี๋ยวเอาข้อดีข้อเสียมาว่ากันโปรตีนแอมเวย์ดีจริงหรืออิงมโน มาเริ่มเลยค่ะ สูตรนี้ 1 ช้อนตวงมีโปรตีนทั้งหมด 8 กรัมนะคะ ไขมัน0น้ำตาล0โซเดียม 95 มิลลิกรัม แล้วก็มีธาตุเหล็กมานิดนึงนะ 8% โปรตีนที่ใช้เป็นโปรตีนพืช 100% นะคะ มาจากพืช 3 ชนิดด้วยกันนะ ก็คือถั่วเหลืองข้าวสาลีแล้วก็ถั่วนะ ซึ่งในเว็บไซต์ของ nutrilite.co.th เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าถั่วที่ใช้เนี่ยนะคะ เป็นถั่วพีเนาะ ข้อดีของการที่ใช้โปรตีนจากพืชมาผสมกันหลายๆตัวเนี่ยค่ะ มันทำให้ได้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบทั้ง 9 ชนิด ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเขาแยกปริมาณของกรดอะมิโนเนี่ยมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็แถมกรดอะมิโนมาอีก 2 ชนิดก็คือซิสทีนแล้วก็ไทโรซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสร้างเองได้ หรือที่เรียกว่ากรดอะมิโนไม่จำเป็นเนาะ รวมเป็นกรดอะมิโนทั้งหมด 11 ชนิดนะคะ ปริมาณของกรดอะมิโนแต่ละชนิดที่ให้มาเนี่ยมองว่าเยอะมากพอสมควรนะ โดยเฉลี่ยแล้วถ้าเป็นคนที่น้ำหนัก 50 กิโลกรัมเนี่ยค่ะ ถ้าทานประมาณ 2-3 ช้อนตวงเนี่ยก็จะได้ปริมาณตรงตามความต้องการที่องค์การอนามัยโลกกำหนดแล้วนะ คือถ้ากิน 3 ช้อนเนี่ยกรดอะมิโนบางตัวเนี่ยเกินตามที่กำหนดด้วยซ้ำสูตรนี้มีค่า PDCAAS เท่ากับ 1 นะ PDCAAS เป็น Chemical Score นะคะ เป็นค่าที่บอกว่าโปรตีนเนี่ยมีคุณภาพดีแค่ไหน โดยดูว่าโปรตีนชนิดนี้เนี่ยมีกรดอะมิโนครบตามที่ร่างกายต้องการหรือเปล่า แล้วก็การย่อยการดูดซึมเนี่ยครบด้วยหรือเปล่านะคะ PDCAAS มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 1 เนี่ยเป็นแต้มสูงสุดแล้วนะ บอกว่าโปรตีนมีคุณภาพดีนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียแล้วกันนะคะ รวมถึงประโยชน์ว่า All Plant Protein เนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง อย่างแรกเนี่ยแน่นอนเลยว่าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะ ก็ตามคุณสมบัติของโปรตีนเลย คือร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์เป็นล้านเซลล์นะ มันก็จะมีการตายไปทุกวันนะ หมายถึงเซลล์นะตายไปทุกวัน แล้วก็มีการสร้างใหม่ทุกวัน ดังนั้นโปรตีนเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างเซลล์ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเซลล์ผิวเซลล์ผมเซลล์เล็บหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้นมาจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโปรตีนแล้วก็สารอาหารต่างๆที่เราทานด้วยนะคะ โปรตีนนิวทริไลท์ของแอมเวย์เขาก็ถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีเนาะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะมันก็มีโปรตีนหลายอย่างในท้องตลาดที่หมอก็เห็นว่าเขาให้กรดอะมิโนมาค่อนข้างครบ โปรตีนบางยี่ห้อให้กรดอะมิโนมา 18-19 ชนิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหมองมองว่าจะเลือกโปรตีนอะไรก็ได้ที่ควรจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบทั้ง 9 ชนิด คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแอมเวย์ก็ได้นะ ข้อดีข้อที่2เนี่ยหมองว่าเขาเป็นโปรตีนพืชนะคะ ก็คือเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองถึง 80.61% น่ะ ซึ่งมันก็จะให้สารไฟโตเอสโตรเจนนะคะ ไฟโตเอสโตรเจนก็คือสารที่ออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิง เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับผู้หญิงทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็นวัยทองนะคะ ข้อดีของไฟโตเอสโตรเจนก็คือช่วยยับยั้งการสลายกระดูก ลดอาการวัยทองนะ พวกอาการร้อนวูบวาบผิวแห้งช่องคลอดแห้งพวกนี้ค่ะ ช่วยเรื่องผิวพรรณก็ช่วยผิวพรรณชุ่มชื่นเปล่งปลั่งเต่งตึงนะคะ ซึ่งโปรตีนจากสัตว์เนี่ยจะไม่มีไฟโตเอสโตรเจน เพราะฉะนั้นโปรตีนจากสัตว์จะช่วยเรื่องนี้ไม่ได้ ข้อ 3 หมองว่าเขาเป็นโปรตีนคุณภาพที่ค่อนข้างจะมีครบ คือเขาคอนเซ็ปต์ค่อนข้างโอเคอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบ ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาล เป็น non GMO นะคะ ไม่มีแลคโตสนะ ก็คนที่พร่องเอนไซม์แลคเตสทานได้ ผลิตจากฟาร์มที่เป็นฟาร์มชีวภาพ อันนี้น่าจะเป็นจุดขายที่เป็นทีเด็ดของเขาเลยแหละ คือหมองว่าฟาร์มชีวภาพมันเป็นตัวชูโรงที่ทำให้แบรนด์นิวทริไลท์เนี่ยค่ะ เป็นที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากแบบโปรตีนอื่นๆเนี่ยค่ะ ที่เป็นโปรตีนพืชด้วยกัน ราคาแรงเมื่อเทียบกับปริมาณโปรตีนที่ได้รับนะคะ1ช้อนตวง10กรัมก็ให้โปรตีน8กรัมในขณะที่ยี่ห้ออื่นซึ่งมันก็มีบางยี่ห้อที่หมอก็ลองกินนะคะ30กรัมก็คือ1ช้อนตวงเนี่ยให้โปรตีนทั้งหมด25กรัมคือถ้าเราเทียบปริมาณโปรตีนหารออกมาแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ราคาต่างกันพอสมควรนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแหละอันนี้เทียบแค่ปริมาณโปรตีนแล้วก็กรดอะมิโนแต่ถ้าเรามองถึงว่าโปรตีนแอมเวย์เขาเป็นโปรตีน pure ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะก็จะเทียบกับโปรตีนเวย์ที่เป็นโปรตีนที่ตัดไขมันออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะโปรตีนเวย์ที่ตัดไขมันออกไปแล้วก็แพงเหมือนกันนะแถมเขาก็ add on ไฟโตเอสโตรเจนเนาะรวมถึงเป็นฟาร์มชีวภาพมันออร์แกนิกอะค่ะมันก็จะเหมือนกับผักออร์แกนิกมันก็จะแพงแตกต่างจากผักทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยค่ะมองว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่คนกินว่าเห็นความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอย่างนี้แล้วกันสำหรับคนที่ออกกำลังกายเล่นกล้ามทานสูตรนี้ก็พอได้แต่ถามว่าแนะนำไหมมองว่าแนะนำเป็นโปรตีนเวย์ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่เล่นกล้ามโดยเฉพาะดีกว่าถึงแม้ว่าตัวนี้เขาจะมีกรดอะมิโนนะคะที่ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเหมือนกับโปรตีนเวย์ที่เขาออกแบบมารวมถึงเวย์โปรตีนเนี่ยเขาใส่สารนะคะที่ช่วยให้ออกกำลังกายได้อึดและทนขึ้นลดการอักเสบของกล้ามเนื้อมาด้วยนะคะสำหรับคนไข้มะเร็งนะคะมีรายงานการทดลองในหนูทดลองเกี่ยวกับประเภทของโปรตีนที่มีผลต่อมะเร็งรังไข่นะคะเขาทดลองโดยให้โปรตีนจากพืชนะซึ่งก็คือโปรตีนจากถั่วเหลืองนี่แหละเปรียบเทียบกับการให้โปรตีนสัตว์นะที่ปริมาณ 10% แล้วก็ 20% จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าแถวล่างสุดเนี่ยคือขนาดของมะเร็งในหนูนะที่ได้รับโปรตีนจากพืช 20% มันจะเล็กกว่าขนาดของมะเร็งในหนูที่ได้รับโปรตีนจากสัตว์ 20% นะคะและถ้าเทียบกับการให้โปรตีนจากพืชด้วยกัน 20% ของโปรตีนเนี่ยจะทำให้ขนาดของมะเร็งเนี่ยเล็กกว่า 10% จริงๆมันมี paper หลายอันนะคะที่มีลักษณะแบบนี้คือพูดถึงชนิดของโปรตีนที่เป็นโปรตีนพืชนะคะให้สำหรับผู้ป่วยมะเร็งซึ่งผลมันก็จะออกมาทำนองเดียวกันนี่แหละว่าโปรตีนพืชเนี่ยดีกว่าโปรตีนสัตว์สำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะแต่ไม่ได้แปลว่าใช้รักษามะเร็งนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงที่เป็นมะเร็งเนี่ยต้องเลี่ยงโปรตีนสัตว์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะต้องพิจารณาโปรตีนเสริมเนี่ยก็ควรเลือกเป็นโปรตีนพืชซึ่งหมอมองว่านิวทริไลท์ก็ค่อนข้างโอเคนะเขาเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะเป็นฟาร์มชีวภาพด้วยน่าจะเหมาะไม่ปนเปื้อนสำหรับผู้ป่วยโรคไตอันนี้ต้องดูที่ระยะซึ่งคนที่เป็นโรคไตเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีปริมาณโปรตีนสูงอยู่แล้วนะคะเพราะเวลาที่ย่อยโปรตีนเนี่ยมันจะได้ของเสียที่เป็นยูเรียซึ่งมันจะมาขับที่ไตถ้าได้รับโปรตีนเยอะเกินไปนะคะยูเรียก็จะเยอะเนาะมันก็จะทำให้ไตทำงานหนักเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์นะคะอย่าทานเองสุ่มสี่สุ่มห้ากินโปรตีนควบคุมน้ำหนักในที่นี้หมายถึงการ maintain น้ำหนักนะหมายถึงว่าเราลดน้ำหนักมาแล้วเนาะแล้วเราอยากที่จะคุมให้มันอยู่ในระดับเนี้ยจริงๆสูตรนี้ก็เหมาะนะมองว่าเขาไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลแบบที่บอกนะคะซึ่งจริงๆเขามีรายงานปริมาณโปรตีนที่แนะนำนะที่จะใช้ในการ maintain น้ำหนักตัวนะคะผู้หญิงก็จะอยู่ที่ 1.2 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะส่วนผู้ชายก็จะอยู่ที่ 1.6 กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณจริงๆโปรตีนอย่างที่บอกว่ามันเป็นโครงสร้างของ ทุกๆเซลล์ในร่างกายนะคะรวมถึงเซลล์ผิวเรานี่แหละโปรตีนเวลาที่กินปุ๊บจะย่อยได้กรดอะมิโนกรดอะมิโน3ชนิดคือไกลซีนโพลีนไฮดรอกซีโพลีนเรียงต่อกันจะได้เป็นคอลลาเจนกรดอะมิโนที่ชื่อกลูตามิกซิสทรีนไกลซีนเรียงต่อกันจะได้เป็นกลูตาไทโอนเพราะฉะนั้นหม่องไม่แปลกใจคนที่กินโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่ครบแบบที่บอกเนี่ยค่ะในปริมาณที่เยอะมากพอเนี่ยผิวพรรณจะดูเปล่งปลั่งดูใสขึ้นหรือขาวขึ้นจริงๆเขามีปริมาณโปรตีนที่แนะนำซึ่งแต่ละเพศแต่ละวัยนะคะไม่เหมือนกันโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำให้ทานโปรตีน1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมเนาะแปลว่าถ้าคนที่หนัก50กิโลกรัมก็จะต้องการโปรตีน50กรัมใช่ไหมคะนิวทริไลท์ออลแพนใน1ช้อนมีโปรตีน8กรัมคนที่หนัก50กิโลกรัมก็จะต้องกินประมาณ6ช้อนเผื่อเหลือเผื่อขาดหม่องเคยกินวันละ6ช้อนแต่ว่าหม่องไม่ได้หนัก50หม่องหนักเยอะกว่านั้น <laughs> คือตอนช่วงที่กินแบบโดส6ช้อนต่อวันแบบที่บอกอะค่ะหน้าที่เคยเป็นผื่นหม่องไม่รู้ว่าแพ้อะไรมาแต่อยู่ดีๆก็มีเป็นผื่นแล้วผิวลอกเลยในช่วงนั้นประมาณเดือนหนึ่งอะหายเลยนะคะแล้วผิวก็คือลื่นขึ้นชัดเจนลักษณะโปรตีนเขาก็จะเป็นผงสีขาวนะคะกล่องนี้เหลือเท่านี้แหละเพราะว่าหม่องเก็บไว้แค่รีวิวนะหม่องมันหมดแล้วหม่องยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะเวลาทานก็จะเอาไปผสมกับนมนะหม่องว่ามันง่ายดีซึ่งจริงๆแล้วจะไปผสมกับอาหารอื่นก็ได้นะคะโดนความร้อนได้นะไม่เป็นไรถ้าเป็นกล่องไซส์450กรัมนี้มันไซส์900กรัมไงราคามันจะประมาณ 2,000 กว่าๆหม่องจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นไซส์450กรัมราคามันก็จะประมาณ 1,100 บาทราคาสมาชิกนะคะอันนั้นไปลองดูราคาเองอีกที แล้วสรุปว่าที่หม่องพูดมาทั้งหมดเนี่ยควรซื้อหรือไม่ให้ดูเงินประโยคเดียวเลยค่ะคือถ้าอยากดูแลสุขภาพดูแลผิวพรรณเอาแบบที่ปลอดภัยหน่อยจริงๆถ้ามีงบหม่องก็แนะนำให้กินนะแต่ถ้าเป็นสายออกกำลังกายอยากเล่นกล้ามอย่างเงี้ยค่ะก็ไปทานโปรตีนเวย์ดีกว่าซึ่งจริงๆเวย์เขาก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นให้มาครบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทานเวย์ไปเลือกดูดีๆนะคะอย่าลืมดูปริมาณน้ำตาลดูปริมาณไขมันด้วยแต่ถ้าไม่มีงบอยากจะได้โปรตีนหม่องว่ากินนมก็ช่วยได้นะแต่ว่าข้อเสียของนมก็คือเขาจะไม่แยกมาให้ว่านมกล่องนี้มีกรดอะมิโนกี่ชนิดแล้วชนิดละปริมาณเท่าไหร่แต่ว่านมเขาจะมีข้อดีก็คือนมเนี่ยนอกจากจะมีโปรตีนแล้วก็จะมีสารอาหารมีวิตามินอย่างอื่นเนี่ยด้วยนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังเรื่องนมก็คือน้ำตาลกับไขมันเพราะคนส่วนใหญ่กินนมไม่ค่อยอ่านฉลากนะส่วนใหญ่ก็ดูแค่แคลอรี่คือถ้าจะกินนมให้ได้ปริมาณโปรตีนถึงแบบที่หม่องว่าเนี่ยค่ะมันต้องกินเยอะอ่ะ 5-6 กล่องนะมันทำยากนะเพราะส่วนใหญ่จะได้น้ำตาลแล้วก็ไขมันเนี่ยเกินมาซะก่อนเพราะฉะนั้นถ้าจะกินนมกินเพื่อสุขภาพดีกว่านะคะอาจจะหวังผลในเรื่องของผิวนี่ยากหม่องเคยทำรีวิวนมกล่องมาแล้วนะคะไปดูได้ใน YouTube นะสำหรับใครที่เคยกินโปรตีนแอมเวย์นะคะมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าเป็นยังไงรวมถึงตัวแทนขายสมาชิกทั้งหลายนะคะสามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเผื่อว่ามีคุณที่สนใจเนี่ยจะได้มีช่องทางการติดต่อและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยาหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักใครมีคำถามต้องการจะปรึกษาการเลือกอาหารเสริมเครื่องสำอางตามหลักการแพทย์กับเภสัชกรเข้ามาเม้นไว้นะคะขอเป็นที่ช่องทาง YouTube แล้วกันเนาะจะตอบไวกว่าช่องทางอื่นวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ